สวัสดีครับ สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
มาสอนลูกใส่ วาล์วแก๊สนะครับ นี่วาล์วแก๊ส ก่อนใส่ต้องทำความสะอาดเช็ด เช็ดพอประมาณอ่ะเช็ดดู ไม่ติดนะ มันจะติดได้ไงมันจะไม่ใส่วาล์ว มาดูนี่วาล์ว ทำความสะอาดนะ แล้วก็ไปซื้อถังแก๊สมา ที่มันมีแก๊สอ่ะ นี่เขาปิดไว้ เขาปิดไว้นะ เขาปิดไว้ก็แกะออก จะเอาอะไรแกะก็แล้วแต่ ไม่อันตรายหรอก ดูดิดูทำให้เป็นวันหลังพ่อจะได้ไม่ต้องทำให้ดูแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นที่หมุนนะที่หมุน มันจะ ไม่เหมือนน็อตธรรมดา เวลาขันเข้าอ่ะ เวลาขันเข้าเนี่ยเห็นไหมมันจะทวนเข็มนาฬิกา เวลาขันออกมันจะตามเข็มนาฬิกา มันจะไม่เหมือนน็อตทั่วไป เข้าใจปะเนี่ยเราก็วางไว้ เสียบเสียบเข้าไปมันสุดก่อน เสียบเข้าไปให้มันชนเนี่ยเนี่ย เสียบเข้าไปมันชนปุ๊บถังนี้เราทำความสะอาดแล้วเติมแก๊สมาเต็มแล้ว แล้วเราก็หมุนออก ไม่ใช่หมุนออกหมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าเป็นเหมือนขันน็อตมันก็เหมือนขันออกอะ เนี่ยขันออกเหมือนกับเราขันน็อตออกอะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วมันก็จะเข้าไป วิธีการนะดูนะนี่จุดจุดสำคัญนะ เราหมุนตัวนี้นะให้แน่นก่อน นี่เราก็โยกตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ข้างในมันเข้าสนิท มันมีจุกยางอยู่เนี่ยให้ดูเนี่ยจุกยางเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัวยางนี่แหละเห็นป่ะในยางเนี่ยมันจะทำให้มันไม่รั่วที่เราโยกเนี่ยเพื่อให้มันเข้าสนิท เห็นไหม เราขันนะขันทวนเข็มนาฬิกานะ นาฬิกาบ้านคุณหมุนไปทางไหนอ่ะคุณก็หมุนทวนมันมันจะขันเข้า มันไม่เหมือนน็อตทั่วไปไงมันไม่เหมือนเกลียวทั่วไปเขาเรียกว่าเกลียวซ้าย แล้วก็โยกเห็นว่าโยกให้มันแน่น โยกโยกโยกให้มันแน่น ขันตัวนี้นะขันตัวนี้นะ ขันตัวนี้นะขันตัวนี้นะพูดร้อยครั้งขันตัวนี้นะขันตัวนี้นะ ให้แน่น แต่ตัวนี้จะจับไว้ด้วยขันนี่ดูมือนะเห็นไหม พอแน่นปุ๊บ แน่นแล้วนี่ก็แน่นนี่ก็แน่น แน่นแล้วก็นี่อะไร เปิดกับปิด นะเปิดกับปิดนะ เปิด ฟึบ แกก็จะวิ่งไป ตามนี้ฟึบมานี่ฟึบฟึบฟึบมานี่ ปึ๊บบึ้ม ไม่ติด ติดยัง ติดเลยนะ ใส่ให้เป็นนะ หุงข้าวให้เป็น เป็นคนนะโตขึ้นนะต้องทำกับข้าวกินเอง ต้องทำกับข้าวเป็น ต้องกินข้าวเป็น ต้องใส่ถังแก๊สเป็น ปิดเตาเป็นแล้วก็ปิดแล้วใช้เสร็จอ่ะ พอใช้เสร็จปั๊บก็ปิดนี่ รู้ป่ะ นี่กินคลิปสอนนะแต่ที่ใช้มาไม่เคยปิดเลย ปิดนี่นะเพื่อความปลอดภัยนะโอเคไหมสวัสดีครับบ๊ายบาย